เรียนรู้วัฒนธรรมสู่การพัฒนาในรายการสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายพบประชาชนโดยประภารัตน์ ศิริรัตน์ชูกลิ่น
สืบทอดมายาวไกลเป็นเกียรติเป็นศรี
ครับสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายพบประชาชนทุกวันพฤหัสบดีเราพูดคุยกันนะครับเรื่องราวหลากหลายทีเดียวกับท่านประภารัตน์ศิริรัตน์ชูกลิ่นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายวันนี้โอกาสดีครับท่านเดินทางมาห้องส่งของเรานะพูดคุยกับท่านผู้ฟังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะ
ค่ะ
ดีใจนะคะที่ว่าเอ่ออีกครั้งหนึ่งที่ได้มาออกในห้องส่งนี้นะคะเผอิญโฉบไปโฉบมาเนื่องจากได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการศึกษาและพัฒนาคาสิโนอ่าอาจจะเป็นเรื่องใหม่ใน
อืม
ชีวิตของเราว่าเอ๊ะประเทศไทยจะ มีการจัดตั้งคาสิโนได้ไหม
พี่ขอสั้นๆได้ไหมคะแล้วน้องอีกคนพอดีเขาไม่ได้มา
อ่าครับ
ค่ะ คราวนี้เอ่อก็เลยเอ่อประชุมนะคะทุกวันพุธตอนบ่ายบางทีมันก็กลับมาไม่ทันก็เลยต้อง ออกรายการทางทางโทรศัพท์เนาะแต่วันนี้ได้มีโอกาสดีมากก็ได้จองตั๋วได้ลูกๆจองตั๋วให้ได้พี่ก็บินกลับมาเนาะคราวนี้วันนี้เราจะพูดกันเรื่องการเตรียมการของศูนย์ชะลอวัยแล้วก็เรียกว่าดูแลคนแก่ภาษาง่ายๆเนี่ยเพราะเออจะมีผู้รับเชิญนะคะคือเป็น
ครับ อืม ครับครับ
พิธีกรรับเชิญแต่ว่าเธอจะเธอแสนสวยมากเลยนะคะชื่อคุณนาเดียแต่ว่าเธอก็หน้าตาเหมือนกับ
อ่า
ดาราฝรั่งมากกว่านะคะ
อ๋อครับ
นาตาลีวูดอะไรประมาณเนี้ยอยู่ในสายเพื่อนเธอน่ะเเราเราเรามาไม่ทันกันก็คือตอนนี้เธอกำลังจะขึ้นเครื่องจากสนามบินดอนเมืองแต่ก็บินมาอุดรนั่นแหละแต่มาไม่ทันเข้ารายการแต่ก็จะออกทางโทรศัพท์ใช่ไหมคะคุณนาเดีย
ครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะกรุณาบอกชื่อจริงแล้วก็ตำแหน่งแล้วก็อะไรนิดนึงอะค่ะให้ท่านผู้ฟังฟังตอนนี้
ค่ะ
ออกรายการวิทยุ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็จะกระจายเสียงไป
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทั่วโลกอะค่ะ อยากให้เห็นตัวจริงจังเลยตัวจริงสวยมากเหมือนนาตาลีวูดเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะน้องนาเดียคุยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่ฟังรายการจากทางสวทอยู่นะคะสวัสดีค่ะดิฉันปพิภากรสุวรรณกาศนะคะรองผู้อำนวยการกองสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะก็คือเป็นหัวหน้ากลุ่มงาน ควบคุมและกำกับสถานประกอบการเพื่อสุขภาพแล้วก็หัวหน้ากลุ่มแผนงาน ซึ่งมีทั้งหมดอยู่สามตำแหน่งด้วยกันนะคะเพราะว่า
ค่ะคนเดียวคนเดียวคนเก่งเนาะฟาดสามตำแหน่งเลยหมวกหลายใบ
ค่ะ ค่ะค่ะ เพราะว่าค่ะขอบคุณค่ะ
ที่จะเรียกว่าคุณนาเดียแล้วกันเนาะเอาสั้นๆค่ะ
ในส่วนของที่ ค่ะค่ะ ค่ะก็คือพอดีว่าได้รับเกียรติเชิญจากทางพี่ตุ๊กนะคะให้มาร่วมออกรายการใน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเตรียมในศูนย์ชะลอวัยหรือว่า ศูนย์ผู้สูงอายุ ซึ่งในตัวของ กฎกระทรวงตัวนี้ค่ะ เป็นร่างกฎกระทรวงนะคะที่ออกมามีผลบังคับใช้มา เมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็ใช้มาได้ปีกว่าละ แล้วทำให้สถานประกอบการ การดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยที่ ได้เคยดำเนินการไว้ก่อนที่พรบตัวนี้จะออกนะคะหรือว่ากฎกระทรวงตัวนี้จะออกเนี่ย ต้องรีบมายื่นดำเนินการขอให้ถูกต้อง เป็นไปตามมาตรา ยี่สิบหกอะค่ะ โดยที่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพเขตเขาจะลงไปดูแลแล้วก็ลงไปตรวจ ลงไปให้คำแนะนำสำหรับสถานประกอบการที่ มีความประสงค์นะคะว่า จะเปิดกิจการนี้แล้วก็ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะ
น้องนาเดียคะที่หนองคายนี่มีมีใครยื่นขอหรือยังเนาะ
ค่ะ ที่หนองคายนะคะยังค่ะ
ยังนะคะพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กน่าจะเป็นคนแรกมั้งเราเลยใช้โรงแรมรอยัลจอมณีนะคะแล้วก็มีลูกค้าคนแรกเราชื่อสุดาจูกลิ่นเป็นแม่พี่เอง
เท่าที่ ค่ะ โอเคก็คือ อ๋อคุณแม่คุณแม่พี่ตุ๊กคืออย่างนี้ค่ะก็ตอนนี้กำลังอยู่อยู่ที่สนามบินตอนนี้นะคะกำลังอยู่ที่สนามบินดอนเมืองใช่ค่ะกำลังจะบินไปตอน
ใช่ ดอนเมืองนะคะดอนเมือง
สิบโมงยี่สิบห้านาทีที่จะไป อุดรธานีค่ะแล้วก็
เป็นศูนย์สพสแปดใช่ไหมคะ
ครั้งแรกเนี่ย ใช่ใช่ค่ะศูนย์สปสแปดซึ่งอยู่ที่อุดรธานีแล้วก็ เราจะกำลังจะลงไปตรวจสถานประกอบการ ที่นครพนมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย สถานประกอบการเพื่อสุขภาพการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีความพึ่งพิงเนี่ย ก็คือเป็นการตรวจโดยที่ให้สบสเขตหรือว่าศูนย์สนับสนุนของเขตเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการตรวจแต่ถ้าที่ไหนเนี่ยที่เป็นที่ใหญ่หรือทางเขตไม่มั่นใจ เราในฐานะที่เป็นกองแล้วก็เป็นฐานะเป็นกรมนะคะก็จะลงไปช่วยซึ่งเนี่ยก็มีกำหนดว่าจะลงพื้นที่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยค่ะ น้องเขาก็ส่งข้อมูลมาคร่าวๆนะคะว่าสถานประกอบการนี้เนี่ยเป็นสถานประกอบการขนาดใหญ่แล้วก็มีลักษณะเป็นรีสอร์ทด้วยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อที่นครพนมนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อหน้าหน้าตาจะได้คล้ายๆของพี่ตุ๊กมั้งพี่ตุ๊กก็จะเอาโรงแรมรอยัลจอมณีหกสิบหกห้องทำเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
คราวนี้เราก็ก็เลยจะได้รับเกียรติจากคุณนาเดียเสียสละเวลามีค่าของคนสวยนะคะมาช่วยดูแลที่หนองคายวันที่สิบสาม
คือคือ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ยินดีค่ะ
แต่ว่ากลัวว่าสวยเกินไปแบบหนุ่มลาวหล่อๆจะจับไว้สิ
ค่ะ คือคืออย่างนี้อธิบายให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบนิดหนึ่งนะคะว่า กิจการการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงอ่ะจะมีอยู่สามลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่หนึ่งคือ Day Care Day Center ก็คือเหมือน nursery เหมือน nursery เหมือน nursery อะค่ะ แต่เป็นลักษณะว่า
อืม
nursery คนแก่ ก็คือเช้าไปเย็นกลับ ในลักษณะนี้
อ๋อไม่ได้ค้าง อันแรกไม่ได้ค้างค่ะ
ไม่ค้างไม่มีค้างคืน อันแรกไม่มีค้างคืน นั่นคือหมายถึงว่าผู้สูงอายุต้องช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ เป็นลักษณะผู้ช่วยเหมือนเหมือนเด็กอะเหมือนเอามาฝากเลี้ยงอะเช้าไปเย็นกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็เป็นอนุบาลคนแก่ว่างั้น
ค่ะค่ะใช่ใช่
ค่ะค่ะอ่ะอันที่สอง
และประเภทที่สองประเภทที่สองก็คือ retirement home retirement home หรือ residential home ก็คือ เหมือนกับถ้าสมมติว่าเอ่อเนี่ยตอนนี้คือเรายังไม่ทราบว่าในประเภทที่ นครพนมเนี่ยเขาเป็นในลักษณะเป็นรีสอร์ทแล้วก็ เป็นเหมือนกับว่า คือถ้ามีถ้ามีลักษณะของผู้สูงอายุที่เดินเองได้ไปไหนมาไหนเองได้ เหมือนกับเป็นคอนโดแล้วเอามาให้เช่าเป็นรายเดือนเป็นรายวัน หรือสามวันสองคืนอะไรก็ว่ากันไป เกิดสมมุติว่า ทางเอ่อเรามีคุณพ่อคุณแม่เราเนาะแล้วเราก็จะไปต่างประเทศ จะไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็มันไม่มีใครดูแลผู้สูงอายุ
อ๋อไม่ได้ถาวรเป็นว่าเป็นช่วงเป็นช่วง
เป็นเป็นถาวรก็มีค่ะแต่ต้องเป็นลักษณะของการพักค้างคืน
ถาวรเป็นแบบที่สาม
เป็นลักษณะมีที่พำนักค้างคืน
อ๋อ
ก็จะจัดอยู่ในประเภทนี้ ก็คือหมายถึงว่าคือหมายถึงว่า
อืม
เอ่อซื้อขาดไปเลยก็ได้ ก็อยู่ที่ว่าเป็นนโยบาย เหมือนกับเราซื้อคอนโดเราซื้อรีสอร์ท
มันเหมือนแพ็กเกจอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็นแพ็กเกจด้วยค่ะหนึ่งเป็นแพ็กเกจด้วย อันที่สองเป็นในลักษณะของเป็นแพ็กเกจด้วย อันที่สองเป็นในลักษณะของการที่เราแบบเราซื้อขาดซื้อคอนโดตรงเนี้ย ห้องเนี้ย แล้วเราก็มาอยู่แล้วก็เป็นชุมชนของผู้สูงอายุทั้งหมด อย่างเงี้ยค่ะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะต้องจัดให้มีผู้ดำเนินการ ประเภทนี้นะคะ จะต้องมีผู้ดำเนินการ แล้วก็
ที่ที่น้องนาเดียเล่าพี่ฟังว่ามันจะมีการอบรม
ต้องมีการจัดกิจกรรม
Care Manager ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้แหละค่ะ Care Manager แล้วตัว
ค่ะ
Care Manager เนี่ยมันจะต้องมีเป็นไปตามกฎหมายก็คือว่า กลุ่มบุคคลที่เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่มีระบุไว้ว่าจะต้องเป็น สาขาอะไรบ้าง เช่นแพทย์พยาบาล อย่างนี้นะคะ แพทย์พยาบาลก็คือเป็นบุคลากรที่ เกี่ยวข้อง เป็นบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับ ที่ขอไปเสร็จ เป็นบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของ
คือต้องรู้จัก anatomy ไหมคะเช่นพี่พี่พี่มีคำถามมาจากหลายภาคส่วนนะคะมาถึงที่บอกว่า
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ทันตแพทย์ได้ไหมคนจบวิทยาศาสตร์บัณฑิตธรรมดาได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อวิทยาศาสตร์บัณฑิตธรรมดานี่ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้แบบพี่ตุ๊กเนี่ยไม่ได้วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตก็ไม่ได้ต้องอบรม
ต้องเป็นศาสตร์ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถูกไหมคะ
ค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
อบรมกี่ชั่วโมงนะคะถ้าพวกถ้าอยากจะเป็น
อบรมร้อยสามสิบอบรมร้อยสามสิบชั่วโมงค่ะขอให้
ร้อยสามสิบชั่วโมงค่ะ ค่ะ
อบรมหนึ่งร้อยสามสิบชั่วโมงค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าน้องนาเดียมีที่อบรมให้ด้วยใช่ไหมตอนนี้เต็มกันหมดแล้วนะคะมี
ค่ะตอนนี้นี่คือ
โฆษณาเลยค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้นี่คือเอ่อคือตามมหาลัยตามมหาวิทยาลัยที่ได้รับ คือคืออย่างนี้นะคะอธิบายให้ฟังก่อน ไม่ใช่ว่ามหาวิทยาลัยไหนจะสอนก็ได้ไม่ใช่นะคะ
อ๋อ
คือตามกฎหมายและเงื่อนไขเนี่ยคือหมายถึงว่า คือหมายถึงว่า หลักสูตร หลักสูตรต้องได้รับการรับรองจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเท่านั้น
ที่เรียกว่าสบสใช่ไหมคะที่ว่าที่เล่นอ๋อค่ะ
คราวนี้สถาบัน ใช่ใช่สบส ใช่ค่ะก็คือหมายถึงว่า สถาบันใดก็ตามนะคะที่ต้องการจะสอนไม่ว่าจะเป็น Caregiver สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงหรือว่า Care Manager หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมงตรงนี้ค่ะหลักสูตรทุกหลักสูตรจะต้องมาได้รับการอนุมัติให้เป็นหลักสูตรกลางแล้วก็ได้รับการรับรองจากกรมสบสก่อนถึงจะสามารถนำไปสอนได้ แล้วบุคลากรที่มาเรียนเรียนที่นี่แล้ว
ไม่
เอ่อ กองสถานประกอบการ มันมีอยู่ในนี้นะคะคือบุคลากรที่บุคลากรที่ที่เอ่อจบ บุคลากรที่จบจากที่นี่นะคะถ้าเป็นสถาบันที่ได้รับการรับรองหรือว่ามีการขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะได้ขึ้นทะเบียนได้ สมมุติว่าเอ่อ ดิฉันเป็นเจ้าของ ดิฉันเป็นเจ้าของไออะไรอ่ะเป็นเจ้าของของมหาลัยแต่หลักสูตรนี้ไม่ได้การไม่ได้รับการรับรองจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ก็ไม่สามารถบุคลากรที่จบหรือคนที่จบมาที่นี่ก็จะไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนนะคะ มันมันจะมีเงื่อนไขอยู่ค่ะ
อ๋อ เข้าใจ
มันจะมีเงื่อนไขอยู่
หมายถึงว่า
สมมติว่าเราใช่
สถาบันไหนก็ตามไม่ใช่ว่าจะสักแต่ว่าทำได้จะต้องได้รับการเรื่องเรียกว่าผ่านเกณฑ์แล้วก็ผ่านการ certify ได้รับใบรับรองว่าคุณทำได้ได้มาตรฐานนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ ใช่ ใช่
จึงจึงจะจึงจะอบรมแล้วก็คนที่รับการอบรม Care Manager หนึ่งร้อยสามสิบชั่วโมงจึงมาปฏิบัติงานได้ใช่ไหมคะได้ทราบว่า
ใช่ค่ะจะต้องได้รับขึ้นทะเบียน
ได้ได้ทราบว่าสถานที่หนึ่งเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเอาใช้
ค่ะ
Care Manager คนเดียวเนี่ยดูแลบางคนก็ใช้บ้านทำเป็นบ้านสามหลังไม่ได้ใช่ไหมคะต้องเป็นบ้านหลังหนึ่งก็ Care Manager คนหนึ่งถูกไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ใน ในในในอาณาบริเวณในอาณาบริเวณบ้านหนึ่งหลังเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเราจะอนุญาตตามเลขที่ตั้ง
อ๋อ
เราจะอนุญาตตามเลขที่ตั้งแล้วคน
บ้านเลขที่บ้านเลขที่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อนุญาตตามเลขที่ตั้งแล้วคนนี้ไอตัวที่เป็นเลขที่ตั้งเนี่ย ไอตัวที่เป็นเลขที่ตั้งเนี่ยสมมติว่าในรั้วหนึ่งรั้วมีบ้านเลขที่อยู่สามบ้านเลขที่สี่บ้านเลขที่ เราก็จะลงไปตรวจหมดแล้วเราก็อนุญาตเช่นหนึ่งทับอ่าบ้านเลขที่สิบห้ายกตัวอย่างนะบ้านเลขสิบห้าทับหนึ่งถึงสิบอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะถ้ามีสิบหลังก็อนุมัติสิบหลังเลยค่ะ ก็จะลงไปตรวจทั้งสิบหลังแต่ในลักษณะของ Care Manager เนี่ย คือ Care Manager คือผู้ดำเนินการผู้สูงอายุจะต้องมีเงื่อนไขมีเงื่อนไขในการที่จะต้องลงมาควบคุมกำกับ เอ่อลงมาควบคุมกำกับในประเภทอย่างที่ได้อธิบายให้ฟังว่าในตัวของเอ่อการดูแลผู้สูงอายุมันจะมีถูกแบ่งออกเป็นสามประเภทในตัว retirement home มันจะคือประเภทที่สองและประเภทที่สามคือ
ค่ะ
nursing home nursing home ก็เราก็จะรู้กันอยู่ก็คือมันจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ที่มีภาวะติดเตียงเข้ามาอยู่ตรงนั้นด้วยก็จะต้องมี
อ๋อนี่แบบอาการหนักเลยใช่ไหมแต่คือต้องต้องค่ะ
มีแขก ค่ะก็นอนอยู่ติดเตียงแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ในตัวของกฎกระทรวงตัวนี้ถึงได้ใช้ชื่อว่าการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง
อืม
นั่นคือหมายถึงว่าสมมุติว่า สมมุติว่าเอ่อเรามีลูกเราเพิ่งผ่าตัดไส้ติ่งแล้วก็โอ้ก็ไม่มีใครดูแลเขาเราก็เอามาไว้ที่ตรงนี้ค่ะ
คือแทนที่จะไปโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลอย่างรัฐเต็มไปโรงพยาบาลเอกชนมันก็แพงเกินไป
ได้
เราก็จะเอามาตรงนี้ได้แล้วก็มีหมอมาวิจิตอะไรอย่างนี้เป็นเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะคือเป็นลดภาระ
ใช่ เออหมอหมอหมอไม่ได้ visit ค่ะหมอไม่ได้ visit เพราะว่าที่ตรงนี้มันไม่ได้เป็นสถานพยาบาลก็คือจะดูแลภายใต้จะดูแลภายใต้
อ๋อ แต่จะเชิญมาก็ได้หรือว่าไม่ได้ค่ะเชิญมาได้
ค่ะ คือ ก็คือเราเราจะต้องมีการประสานงานกับ
คนไข้เชิญมาเอง อ๋อ
คือจะต้องมีการประสานงานกับสหวิชาชีพ แล้วคนนี้ไอตัวสหวิชาชีพอ่ะก็คือก็เป็นพวกเป็นแพทย์เป็นพยาบาลนี่แหละ
อ๋อ อืมเข้าใจค่ะ
จะ จะเข้ามาได้เป็นครั้งคราวอะค่ะ
อ๋อค่ะ
จะเข้ามาได้ค่ะ
รายละเอียดมันเยอะนะ
จะเข้ามาได้เป็นครั้งคราวค่ะรายละเอียดเยอะเอาไว้แบบโอ้โหเราต้องมาเมาส์มอยกันวันเต็ม
วันวันนี้เนี่ยตอนแรกที่พี่ตุ๊กยังจัดการเรื่องคุณแม่ไม่เสร็จปีนกลับมาเมื่อคืนนี้แต่วันนี้เนี่ยน้องตาเดียไปประชุมสปสแปดที่สามพร้าวใช่ไหมบางทีพี่ตุ๊กจะตามไปไปไป
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับแล้วก็ไปคุยด้วยอ่ะพาเจ้าหน้าที่ของพี่ไปด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ดีไหมคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตุ๊กมาเจอหนูเที่ยงที่สนามบินก็ได้ค่ะ
นะคะโอ้ดีมากเลย
ค่ะค่ะได้
นอกจากคุณดาเดียนะคะชื่อจริงชื่อคุณอะไรอีกทีนะคะ
ปพิภากรสุวรรณกาศค่ะ
ค่ะนะคะเป็น
ชื่อก็เรียกยากยากนะ
ไม่ไม่หรอกสุวรรณกาศนี่ดีมากเหมือนแบบชื่อชื่อเก๋มากเลยเหมือนกับสุวรรณชาติแต่ที่เป็นแบบ
ชื่อนามสกุลพระราชทานนามสกุลพระราชทานเนี่ยค่ะ
แล้วตัวจริงน่ะสวยมากเลยนะคะท่านผู้ฟังคะตัวจริงเนี่ยเหมือนนาตาลีวูดเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะเป็นน้องเป็นคนที่สวยมากแล้วก็เก่งมากนะคะก็ถือเป็น บุญของคนเอ่อภาคอีสานเหนืออุดรหนองคายแล้วก็เป็นบุญของสสปสที่มาเยี่ยมเรานะคะแล้วก็มาให้ความรู้เรานะคะแล้วต่อไปเนื่องจากยังไม่ได้เรียนให้น้องนาเดียทราบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือปี สองพันหนึ่ง เนี่ย จังหวัดหนองคายได้รับเลือกจากนิตยสารใช่ไหมคุณออสเนี่ยมีคนรูปหล่ออยู่
ใช่ครับ
<laughs> อยู่ในสายเนี่ยท่านเป็นผู้ดำเนินรายการตัวจริงนะพี่เป็นดารารับเชิญชื่อ
<laughs>
คุณปรีชาพลไพฟ้านะคะเสียงหล่อเราได้รับหนองคายเราได้รับเลือกเป็นอันดับเจ็ดของโลกจากนิตยสาร
โอ้โห
Modern Maturity ของสหรัฐอเมริกาที่มี circulation คือคือออกออกทุกไตรมาสทุกสามเดือนไปสองล้านเล่มทั่วโลกมีการเรตติ้งให้จังหวัดหนองคายเป็นอันดับเจ็ดของโลกแห่งเดียวในเอเชีย อันดับหนึ่งของโลกคือคอสตาเดลสเปนนะคะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นอันดับเจ็ดของโลกก็ทำให้เรา
ค่ะ
อ่าแล้วก็เราก็มีด่านนะคะน้องนาเดียซึ่งอยู่
ค่ะ
ด่านจังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดเดียวที่อยู่ตรงข้ามเมืองหลวงประเทศเพื่อนบ้านห่างไปอีกยี่สิบกิโลก็เป็นเวียงจันทร์แล้วเราก็มีสถานทูตเยอะไปหมดรวมทั้งสถานทูตไทยแล้วก็มีกงสุลไทยที่สามารถ สแตมป์วีซ่าแล้วผ่านกลับเข้ามาผ่านตรง channel ด่านตม หนองคายนะคะจะสามารถขยายวีซ่าได้ครั้งละหนึ่งปี
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีกฎหมายตั้งแต่ปีห้าห้าห้าหกที่พี่ตุ๊กทำงานให้กับกรรมาธิการท่องเที่ยววุฒิสภาตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
คือขอรัฐบาลไปเป็นสิบปีนะวีซ่าครั้งละสิบปีสำหรับคนที่มีรายได้เพียงพอเขาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขามีแปดแสนต่อปีและมีต่อเนื่องนะคะเราให้ได้
ค่ะ
วีซ่าต่างชาติครั้งละห้าปีก็ถือโอกาสอันดีที่ต่อไปหนองคายเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่ ศูนย์ชะลอวัยเป็น rehabilitation center นะคะสำหรับคนไทยอย่างเดียวแต่จะเป็นคนต่างประเทศด้วยก็มีญี่ปุ่นจับจ้องจะผ่าน
ค่ะ
channel หนองคายก็นิดหน่อยแค่ล้านคนเอง
ค่ะ
หนึ่งล้านคน
ค่ะ
ค่ะ
ออกไปเสร็จไม่ครบ ค่ะ
ค่ะงั้นก็ตอนนี้นะคะทราบว่ากำลังจะโดดขึ้นเครื่องบินแล้วต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนสวยคนเก่งของน้องนาเดียที่มาช่วย
ค่ะค่ะ ขอบพระคุณขอบพระคุณพี่ตุ๊กขอบพระคุณพี่ตุ๊กมากเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันตอนเที่ยงเดี๋ยวเดี๋ยวขอค่ะขอขอทำ
ค่ะค่ะค่ะ ถ้าทำหน้าที่ก่อนนะคะ
<laughs> ขอบพระคุณมากเลยนะคะค่ะขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกคนเลยนะคะ
งั้นพี่ตุ๊กก็จะพูดต่อไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณนาเดียได้ให้เกียรติเนี่ยมาคุยกับเรานะคะไม่ทราบคุณออสมี
ค่ะ
คำถามอะไรเห็นตามี question mark เล็กน้อย
น้ำมันเสร็จออกไม่
ครับ
ตาหล่อๆอ่าว่า
ครบ มันมันจะต้องออกจาก
<chuckles>
ไงคะ
ที่
ครับก็ก็
ว่าเลย
แล้วก็ลงให้พี่ด้วย
ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะ ก็นึกถึงอย่างที่ท่านผู้ร่วมรายการเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านบอกว่ามันจะมีอยู่สามสามลำดับนะ ก็คือ แบบแรก ศูนย์ชะลอศูนย์ชะลอวัยนะฮะแบบ
Day care
อ่า day care ไปกลับนะไปกลับนะไปกลับ
แต่เช้าเย็นกลับ
อันนี้เราก็นึกถึงเลยว่าแต่ก่อนอ่าณปัจจุบันเนี้ยเนี่ยบางคนเนี่ย อ่าลูกยังเล็กอยู่ จะห่อข้าวแต่งตัวให้ไปโรงเรียน
คุณออสทราบไหมคะว่าอบ
เย็นมาเย็นมาก็ไปรับ
ตน่ะอบตต่างๆเดี๋ยวนี้เขาจะมีเหมือนศูนย์ที่แบบให้ดูแลคนแก่ด้วยนะไม่ใช่เอาเด็กไปฝากอย่างเดียวได้เลย
อ่า เออเหรอครับ ครับครับ
มีคนแก่เพราะเอิญพี่ตุ๊กแบบเป็นเพื่อนปลัดกระทรวงสาธารณสุขและเพื่อนปลัดกระทรวงพมพมคือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คราวที่แล้วที่พี่เรียนสวปอ เอส เอ็ม แอล สองน่ะท่านรัฐมนตรีท่านไปอธิบายเองเลยนะว่า
อืม
ต่อไปเราก็จะร่วมกับอ่า กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อนพี่ตุ๊กก็เป็นอธิบดีแหละท่านประยูรรัตนเสนีอันนี้จะดีมากก็คือเราเอาเด็กเด็กกับคนแก่ไปฝากเลี้ยงก็จะเป็นรายได้อบตเหมือนกันนะ
ครับ ครับ <chuckles> อืมครับครับ
เนาะก็เก็บตังค์นิดหน่อยก็เป็นบริการของชุมชน
ครับ
อันนี้ก็เพราะว่าต่อท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่าประเทศไทยตั้งแต่ปีที่แล้วเข้าเป็นภาวะคนคนแก่เนี่ยประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อืม ครับ ก็ต่อไปเนี่ยก็คืออย่างที่ได้เรียนนั้นว่า อ่า ช่วงเช้านะครับ ครอบครัวของเราอาจจะไปส่งคุณพ่อคุณแม่
ใช่
นั้นเย็นๆมาก็ไปรับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าท่านก็จะได้ ถ้าอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยท่านก็จะเหงา
ค่ะ
เหงาแล้วก็ ไม่มีอะไรจะทำ อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าไปอะไรอย่างเนี้ย แต่ถ้าไปที่ ศูนย์ชะลอวัยที่รับเลี้ยงอย่างที่ว่านี้นะ
ไปเหมือนสังคมคนแก่ไปโม้กันเมาส์กันเป็นเหมือนกับเดี๋ยวนี้เขามีโรงเรียนชราบาลไงเห็นว่าแม่กิ่งแก้วรองรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายก็ไปเรียนอยู่เด้เห็นใส่ชุดแบบ
อ่า สังคมคนแก่ อืมใช่ ใช่ก็นึกถึงชราบาล อ่าฮะ
back to school อยู่เป็นแนวสนุกสนานเด้อบางทีอาจจะดีก็ได้นะแทนที่อยู่บ้านคนเดียวเหงาตกซกเนาะใช่ไหม
<laughs> ครับ อืม ใช่ ครับ
นี่แหละเนี่ย
นะว่าสักวันหนึ่งอาจจะเป็น <laughs> เราท่านท่านก็ได้นะ
ใช่ใช่พี่ตุ๊กน่ะต้องการตอนนี้ต้องการอุทิศโรงแรมรอยัลจอมณีเป็นศูนย์ชะลอวัยก็จะเป็นศูนย์ตัวอย่างของเอ่อจังหวัดหนองคายด้วยค่ะเรามีเอ่อคืออันนี้เป็นสาระสำคัญมากเลยนะเพราะว่าตอนนี้พี่ตุ๊กมีคุณแม่สุดาชูกฤษด้วยท่านเพิ่งล้มล้มโผล้มแผลล้มตอนนี้อายุเก้าสิบเอ็ดก็จะเป็นลูกค้าคนแรกของเราเนี่ยค่ะเป็นเจ้าของโรงแรมตัวจริงเลยซึ่งตอนนี้ตอนนี้
อืม อ่าฮะ
นางพยาบาลก็คือพี่ตุ๊กเนี่ยตอนคืนก็ช่วงนี้จะแบบตาโตหน่อยนะตาโหล
<laughs>
ไม่ได้นอนแล้วก็กลางวันก็จะมีพวกเด็กๆช่วยกันดูแลแต่ว่ามันไม่ใช่มืออาชีพไง
ครับ
เมื่อคืนก็คุยกับหมอต้องน้องบุษบาที่มาจากศรีเชียงใหม่นะคะก็กะว่าจะต้องส่งไปเรียนกัน care manager เนี่ยตอนนี้ก็มีมหาวิทยาลัยที่ชื่อ
อืม
Far Eastern ของเชียงใหม่เขาสอนแต่ว่าจะสอนออนไลน์แล้วก็ไปอบรม ของสวนสุนันทาไม่ต้องพูดถึงเปิดปุ๊บเต็มปั๊บเลยมันเร็วมากนะคะ
อืม ครับ
ก็ต่อไปเราก็จะเป็นศูนย์ชะลอวัยที่เป็นให้อบรมแล้วเราก็ยังมีให้ให้มาดูงาน
อืม
แล้วก็จะมีอาคารจำหลัดชูกลิ่นอยู่ตรงข้ามโรงแรมรอยัลแม่โขงจะเป็นที่ฝึกดูศูนย์ดูแลผู้สูงผู้ดูแลผู้สูงอายุเขาเรียกว่า caregiver เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายอธิบายนะคะ
ครับ
care manager หนึ่งร้อยสามสิบชั่วโมงคือคนจบปริญญาตรี นะคะอย่างพี่ตุ๊กเนี่ยจบวิทยาศาสตร์บัณฑิตวิทยาศาสตร์บัณฑิตปริญญาตรีขึ้นไปมาอบรมหนึ่งร้อยสามสิบชั่วโมงเพื่อจะได้รู้ anatomy อะไรกันเนี่ยเพื่อจะได้เป็นมีใบอนุญาตแต่คนที่จบแพทย์ พยาบาลนะคะคนที่จบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ สาธารณสุขศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องสรีระรู้จักเรื่องสรีระนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อพี่จำไม่ได้ละเอ่อนักกายภาพ
ครับ
ก็จะสอบผ่านได้ใบอนุญาตเลย
อ่าฮะ
ก็สอบออนไลน์นี่แหละค่าใบอนุญาตพันหนึ่ง ก็คนของวิทุกก็สอบผ่านไปสามคนเนาะส่วน
ครับ
โควิด manager ก็ประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ยที่เดี๋ยวเราจะรีบจับตัวเนี่ยมันจะเป็นวันหนึ่งนะคะคราวนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมีโรงเรียนที่ชื่อการอาชีพแห่งเอเชียโดยบริษัท Intercontinental Education and Training แต่ว่าบางส่วนเราก็จะไว้เมืองไทยบางส่วนที่ผ่านการ certify ของวัฒนธรรมญี่ปุ่นก็จะได้ไปญี่ปุ่นเงินเดือนก็เยอะหน่อยประมาณ สองแสน เยนหรือหกหมื่นแปดพัน
อืม
บาท
ครับ
แต่มันก็ต้องผ่านเนาะก็โอไฮโอโกไซมัสอารุโกโตโกไซมัสก็ต้องได้นะ
อ่าฮะ
ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอาชีพใหม่ของคนหนองคาย
ครับ ครับ
สำหรับว่าตอนโควิดเนี่ยเราตกงานกันเยอะใช่ไหม
นะครับ
แต่พอว่าเพิ่งเรียนอันสุดท้ายเนี่ย มันจะต้องเป็นมืออาชีพจริงๆคือติดเตียงเนี่ยบางคนก็พี่ไปดูแล้วที่ศูนย์ที่อุดรเนี่ย ฝรั่งก็เยอะนะ
อืมครับ
มีฝรั่งเยอะอยู่
ครับ
เอามาฝากได้
ครับครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะสำหรับ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะบัณฑิตนะ <laughs> จบยังไม่มีงานทำนะฮะ
มาเลยมาเลยเงินเดือนเยอะอยู่
ก็ก็ มีหลักสูตรมีใบอนุญาตถูกต้องนะแต่ต้องผ่านการทดสอบการ
เขาเรียกว่า Care Manager
อา care manager ใช่ไหมฮะ
ส่วน สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงคือเด็กจบม สาม ขึ้นไป
อืมครับ
อายุสิบแปดปีขึ้นไป
อันนั้นต้องเรียนนานหน่อย
เรียน สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงก็ต้องมีวัดไข้ทำ
ครับ
ซี พี อาร์ ได้อะไรเงี้ย
เออครับผม
นะคะก็ นั่นก็ได้เงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
อัพ แต่ถ้าไปญี่ปุ่นก็ หกหมื่นแปดพัน
ครับ
ค่ะ
ความคืบหน้าเป็นอย่างไรจะมีให้ฟังกันเป็นระยะระยะนะครับ
คราวหน้าพี่ตุ๊กจะขอพูดเรื่องไว้ก่อนว่าคราวหน้าจะเราจะสัมภาษณ์คุณหมอกำพล
อ่าครับครับ
นี่แต่อาจจะถ้าท่านมาไม่ได้เราก็จะเป็นทางโทรศัพท์แบบนี้เราตั้งสภาเวลเนสแห่งประเทศไทยแล้วค่ะ
ครับ
อุบไว้ก่อน
วันนี้
to be continue งวดหน้านะคะกราบลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ
ครับ วันนี้หมดเวลานะครับขอบคุณครับนะฮะ
กราบขอบพระคุณค่ะคุณออส
ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการนะครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่จังหวัด